การที่ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระตัดสินหลายคดีที่ส่งผลให้อำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารนั้นหมดความหมายเหลืออยู่เพียงอำนาจของตุลาการก็ไม่ต่างอะไรกับการรัฐประหารเมื่อปี 2549 เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำโดยกองทัพจึงต้องจับตาความวุ่นวายและความล้าหลังที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้โดยติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ 12 เรื่องยึดอำนาจเงียบ ศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก 6-3 วินิจฉัยการเลือกตั้งสสทั่วไป 2 กุมภาพันธ์ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 108 วรรค 2 เนื่องจากมิได้กำหนดเป็นวันเดียวทั่วราชอาณาจักรจากปัญหา 28 เขตเลือกตั้งไม่มีผู้สมัครต้องเริ่มกระบวนการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ ก่อนหน้านั้น1วันปปช.มีมติเอกฉันท์ว่านายนิคมไวยรัชพานิชมีมูลความผิดฐานส่อจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญอันเป็นมูลเหตุให้ถูกถอดถอนออกจากเก้าอี้ประธานวุฒิสภาจากกรณีเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสวและการทำหน้าที่รองประธานรัฐสภา อีกรายที่ยืนรอดาบคือสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ในปมประเด็นคล้ายกันต่างเพียงคดีซับซ้อนกว่ากระนั้นผลเป็นที่คาดหมายได้อยู่แล้วว่าจะออกมารูปแบบใด จบฝ่ายนิติบัญญัติคิวถัดไปเป็นหมายเลขหนึ่งฝ่ายบริหารยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีทุจริตจำนำข้าวปปช.วางโปรแกรมตัดสินเดือนเมษายนนี้ ดูจากคำพูดปูทางสัญญาณร่องรอยต่างๆแนวโน้มยิ่งลักษณ์ไม่ผิดปิดประตูลั่นดานเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด สภาพที่การเลือกตั้งโมฆะมิอาจใช้เป็นทางออกแก้ไขปัญหาประเทศได้ แม้จัดเลือกตั้งใหม่ก็ยังไม่มีหลักประกันอะไร สถานการณ์ที่ฝ่ายบริหารถูกสั่งชัตดาวน์ยุติบทบาท ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติถูกตัดสินสิ้นสุดสถานภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเวลานี้คล้ายกับบ้านเมืองถูกรัฐประหารเงียบไปเรียบร้อยแล้ว เป็นรัฐประหารรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่กองทัพโค่นล้มรัฐบาลฉีกรัฐธรรมนูญเหมือนอดีต แต่ก็ยังผลไม่ต่างกันเท่าใดนัก นั่นคือ3เสาหลักคงเหลือเพียงศาลเท่านั้น รัฐสภามีองค์ประกอบไม่สมบูรณ์จากการไม่มีสภาผู้แทนวุฒิสภาเองที่ต้องทำหน้าที่แทนในบางเรื่องเมื่อสิ้นสุดวาระจนกว่าจะมีวุฒิสภาใหม่มีสภาพพิกลพิการจากการถูกตัดสินชี้ผิด คณะรัฐมนตรีรักษาการมีก็เหมือนไม่มีอยู่จริงสุ่มเสี่ยงโดนเฉดขจัดพ้นวงโคจร ยิ่งดูก็ยิ่งคล้ายบ้านเมืองยุครัฐประหาร คือเหลือศาลฝ่ายเดียวที่บริบูรณ์ในอำนาจอธิปไตย3เสาหลัก เหลือฝ่ายเดียวเหมือนเมื่อครั้งรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ที่เมื่อโค่นล้มทักษิณเสร็จพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองขณะนั้นออกประกาศคปค.ฉบับที่ 3 หัวใจสำคัญคือให้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2540 สิ้นสุดลง วุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎร คณะรัฐมนตรี สิ้นสุดลงพร้อมกับรัฐธรรมนูญ ศาลทั้งหลายคงมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีตามบทกฎหมายและตามประกาศคปค.นอกจากนี้ยังมีประกาศฉบับอื่นๆเพื่อคงสถานภาพหรือแต่งตั้งกรรมการองค์กรอิสระปฏิบัติหน้าที่ต่อไป เหมือนกันหลายประการ ที่ต้องจับตาต่อไปก็คือบทสรุปไม่ใกล้ไม่ไกลจากนี้ คือเมื่อทุกอย่างดำเนินไปไม่ต่างจากรัฐประหารแทบทุกกระเบียดนิ้วแล้ว วาระใหญ่สุดท้ายที่พยายามปิดบังอำพรางมาโดยตลอดนั้นคืออะไร นายกคนกลางร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ถ้าเป็นไปตามลายแทงนี้ก็คือรัฐประหารรูปแบบใหม่อย่างแท้จริงที่ไม่ได้ทำในนามกองทัพอย่างอึกทึกครึกโครมดีๆนี่เอง แต่ไม่ว่าจะซ่อนมาในรูปแบบไหนสิ่งล้าหลังที่ไม่ควรบังเกิดขึ้น ผลของมันย่อมเรียกแขกมาต่อต้านได้ดีพอๆกัน